อุ้ยปุ่มนี้อุ้ยปุ่มนี้เลย ปุ่มนี้เลย การลบการลบเลย
เลยฮะ
ลายลายไม่ตะบี้
ลองยุ่ง เฮ้ยลองใจเหรอ แพ้กินแล้วแพ้เออคือ พอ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  เดี๋ยวว่าตั้งไอ้อาคีให้ไม่แอบสิ
ช่วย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  เออ เป็นถ่ายภาพนิ่ง ช่วยอันนี้เหรอเอ๊ะอันนี้เหรอช่วยไอ้นี่
ไม่แบบก็คือตัวสัตว์มันโดนกับตะไคร้ตัว
ไปเราจุเลยเนาะเราลุยกินเลย กล้อง
อู้ระบาย
เลยโว้
น่า
กินนะพี่น้อง
ติดต่อ
เฮ้ย วิ่งแล้วเนาะ
แม่ไอ้อ้อตัว
โอ้เราไวแต่
นี่นี่ไอ้ฮอนไหนจะโดนเรื่องนี้ เออชิไปเลยเลย
บอก เลย จุดเลย
อาทูลเลยล่ะยายข้างหลัง
ยางลอย
เออเนี่ยเฮ้ย
จัดให้เด้อเสียกล้าให้ได้ โมเมนต์อาเจียงได้ท่านี่
โอ้ยเร็วมากอ่ะ
เออเจียว เดี๋ยวระบู
ลวกกันนะ
เลย เดี๋ยวเบียร์ขี่ไอ้กล้าไงขี่เลยขี่ เออ ไม่ต้องจะถ่าย
เอ็นโดนไหนโดนไหนโดนไหน
ไปให้ไป
ไป
เหนื่อยแต่ว่า สตู
พี่อันตา
กระดอกพุ่งเลย
เจ๊เราไป
ไอ้อาเคียนึงครับ
ตากล้องเดินพูดได้ไหม
ตากล่อง ตาอันนี้ประกอบ
จับไปด้วยนะ
เท่าไหร่บ้าง คนใช้วิดีโอ
นกก็ลงทวิดีโอก็รอได้กี่
กับบอก
แอะเท่าไหร่
หนึ่งตัว โอ้หนึ่งเชือก
ตัวผู้นะคะตัวผู้
แม่นาแปะลาย เออ
เออเออ
เงินมันเอาไปเอฮอนอะไรเกี่ยว
ว้ายไอ้
นะเฮาจะให้แล้ว
ที่ไปแอบขวาเขา
โอ้ยตอนก็ว่าคนเชียง
น่ารักไหม ไอ้แข็งแรงได้
แข็งแรงอ่อนนะ
เสียใจด้วยแกแต่บืนมองบิงก็คือเอเตที่บังมัดตัววันนั่นแหละบัง คือตกใจคลัง
ไอ้ชุดอะไรตา
คือเสียมัง
นาย
เออกี่
เห็นบอลไอ้ล็อกพอดีเลย
ถุงเงินถุงทองไอ้กี่
มัดแต่เพ้อฮะแต่กล้องแน่บ่บืนเพ้อเดจีลายนะ
เนี่ยกล้องกล้องแรกไอ้ไหนกล้องแรกไอ้ไหนกล้องก้อนไหน
ดูไอ้หนึ่งดูดูดู
กล้องย่อไหม
กระแตะในละโลนี่
นกก็เตะ มัดเปะมัน
หรือ
อย่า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 ดันอ่ะลักคลั่งเด้อวันนี้พวกนายตั้งแต่ได้กูเนี่ยอย่าดันอ่ะไม่คลั่งมันประคองประคองบอกธรรมดา
มาคุยบุญเลย จริงกลัวบุญ
ว่าอันไหนกินนะกี่จุลกินนะกี่
กรองสตูแอบลุนะกรอง
โอ้ยยิงให้สตูดยายเอ้ยหัน
ตกใจ
แต่
เบียกว่า
ไอ้อาคีละ
ไอ้อำ
ถุงนากีหุ่มไม้ปลอกละปกติ
เออ
อืม
เราช่วยตัด
พอในเขาไปเฮนะเนาะ
คนแอบทัด
เออ
พอดีเลือกเพื่อเฮ
แต่ถ่ายดูนั่นเนี่ยอาจจะ
อืม
ก็นเอาไปอย่าทันเหเด้นะจำทิ้งช่วงเราถ่ายในยง
โอเคกะ ช่วงมาพอไอ้คน ความจริงบ่
เราพี่เราก็บางวันเราซัดตะกว้างพี่ทยายซัดตะกว้างเออ อันเพื่อไปซัดไอ้เนาเอามาแม่ซัดเอาแม่ซัดเก่งทูไป
ถ่ายบนไอ้ล็อกจุดพรี
เวลา
นะบ่ายสามพอดี
บ่ายสองบ่ายสอง ห้าเจ็ดนาที
บ่ายสามพอดีเลย
บ่ายสามพอดี
เป๊ะเลย เนี่ยไอ้นังกล่องเลย
ไอ้ไทย
เอ๊ะ
กระโดดลงหัวแก้ว
แม่กินก่อน
อ่าน้องๆนะลองดู
ไอ้
เอ๊ะแต่แต่
แตนยิงแตนยิง
แต่ยิง
โอ้โหโอ้ อย่าบ่อยได้ถึง
มันไหน
โอ้ระวังไอ้จะกระโอ้ยเลยกระ จ่อจ่อจ่อเจ๊
เฮ้ย
เนาะอีกครั้ง
ห่วงกวนแต่ว่าเจียงเลยกันทำไมเนาะไอ้
กันเตี้ย
โน่
ไปหกเตี้ย
กันตีหรือกันทำไมเนาะ
นี่ไป
คุณไอ้ห่วงก่อนมาเขาใหญ่เนี่ย
กับห่วงกวนไอ้
ไอ้เคย
เออกินมะนาวก็ต้องไปยิงในมุม
น้องห่วงไปยิงเนาะ ตู้ตู้หก
บืนเออเออที่แม่กระจายยิงก่อน
แต่ยิงแต่ยิง
เออหรือเองเออ
ไม่ใช่ตอนมันไหลออกมาดิ
เรียวเรียว
อะไรไม่ออก